เดี๋ยวเอาจริงเอาจริงนะเอาจริง
อ่าผมพูดแล้วนะผมพูดแล้วนะ โอ้ย กูทีวีเวอร์ว่ะเฮ้ย เล่นที่ไหนวะ เฮ้ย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 
นี่ไงอ้าว
อะไร ไอ้เหี้ยนี่หลอกจังเลยเฮ้ย อ๋อ อ๋อเอ้ยหลุดหลุดหลุด
อ๋อ
ไม่คุมดีๆเหรอลูก
ไม่ไม่ไม่คือเราปล่อยให้ก่อนให้มันได้ใจก่อนมันจะมันจะนะ ยิงยิง
โม้ไปเนี่ย
ยิงยิงยิง ไม่ส่งเลย ฮัลโหล
มามามา ไหนวะ นี่ใครเนี่ย
บอกแล้วว่าเอาจริง นี่
เฮ้ยปีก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 ไป เดี๋ยวลองก่อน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 
ไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อก
กูเชียร์จะเปิดอย่างเดียวเลยเฮ้ย นั่น
เท้าไหน
เออนี่นี่เอ้า
เอ้า
ตาลายไปเลยเฮ้ย
เปิดให้
ชิบหายแล้ว
ชุบชุบ
วัดโดนแน่เลย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไปเนี่ยส่งไปแล้วเนี่ย หลอกเอ้า ไม่กดดีอะ เออกดหลอกยิงเดี๋ยวมันยิงเฉยเลยใช่ปะ
อ๋อไม่ทวง
โอ้ยถ่วงครับ ถ่วงครับ ส่งดิ วิ่งไปวิ่งไปอ้าว
อ่ะ
เฮ้ย
ล้ำ
หน้าเยอะเลย โอ้ยตาย
อะไรมาอะไรมา
ไปแล้ว นี่นี่วิ่งไงโอ้
โอ้ คนละตัวอีกเลย คนละตัวอีกแล้ว
อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยมันคัดแบ็คชิบหายมันตัดหลังแบ็ค
นี่ไง
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยไป
ไปแล้ว
เออหลุด
ไปแล้ว
speed ไปก่อน speed ไป speed ไป
โอ้โห แทกไป
ไอ้เหี้ยใครวะฟันได้ นี่ไง ขึ้นมาขึ้นมาเออ
อุ้ย
นี่ไงลองหนึ่งทีอ่ะทีนี่ทีเออใครวะใครวะไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
เออ เออ
เชียซ่ารอก่อนรอก่อน เปลี่ยนแกนก่อนเปลี่ยนแกนก่อนเปลี่ยนแกนก่อนใจเย็น
เพื่ออะไรนะ
ยิงดิโอ้มันมุงดิ มันมุงทำไม
ที่อะไรเนี่ย
มันมุงทำไม content อ่ะ content อ่ะ เฮ้ยได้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 นะ เดี๋ยวนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้วเอา เอาอีกเอา
มันไม่เอาบอลเหรอ
เฮ้ยเอาไม่วิ่ง
เฮ้ยโอ้โห
นึกว่าวิ่งอย่างเงี้ย sorry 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 เฮ้ยบอลหลุดบอลหลุดบอลหลุด ส่งกลับมาก่อน โอ้โหจาน
เอ้าโอ้โหเอ้า
ได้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 ไม่ต้องเอาหรอกได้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  เอาบอลนะเอาบอลนะใกล้ๆนะใกล้ๆนะมึงอย่าเลี้ยงเข้าหากำแพงนะ
ไกลๆ เอาได้เลยเนี่ย
โอ้โห ติดทีมเอง เด็ดครับ เฮ้ยไม่ยืนบังทำเหี้ยอะไรตรงนั้นน่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย มาแทง เปิดเปิดมุมมาดิ อ่าลองลองเหี้ยมือด้วยกูมองไม่เห็นเนี่ยอ๋อชิบหายแล้วมันปั่นมันปั่น ปั่นหรือเปิดวะนะเอาเอาเอา เหี้ย
เป็นสิ่งที่เราไม่เข้าใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันเข้าเร็วจังวะ ปั่นแล้ว
ฮะ เหี้ยอะไรวะ ลูกเหี้ยอะไรวะนะ
ทำไมเราไม่มีอย่างงี้บ้างวะ
คอนเทนต์คอนเทนต์
เสียบแม่งเร็วไหม เฮ้ยครึ่งแรกเองครึ่งแรกเองสองลูก
จังหวะไอ้นั้น
จังหวะอุบาส เฮ้ยจ้าโอ้โห
เอาเอา
เอา เอา เหี้ยอะไรเนี่ย หลอกไปหนึ่งที
มันรู้เยอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เปิดไป
เนี่ยเนี่ย
เอาแล้วมันเปิดตรงนั้นทำไมวะนี่ส่งส่งมานี่ส่งมานี่ส่งมานี่ ออกไปออกไปออกไป เอาโห ไม่ไม่ จิ้มไหมอ่ะ
หาตัวจ่ายไม่เจอ
ส่งส่งกลางก่อนส่งโอ้โหมาแทงเลย
ไป
เอ้ยเอ้ยหลุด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 มึงว่าเข้าไหมตรงนี้
ลุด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 
ยิงดิโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เราไม่ยิงเหรอเมื่อกี้นี่
มันกดแล้วแต่ว่ามันติดมันโดนไอ้นั้นก่อน
อ่าเฮ้ยเอ้ยไม่โดนเรายิงเขาไม่ได้โดนเขายิงเองกันเนี่ย เบียดไหมล่ะ
แล้วทำไมไม่โดนอันนั้นเราวะ งง
โอ้โหส่งสวยแล้วเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ถ้าคุณเลือกยิงจะเป็นยังไง
ไม่ส่งให้เราตัวละ
อ่ะ
โอ้โห
ไอ้เชี่ยฟานไทยกัน
มันแมนยูเลยโดน
ตก
เอาไม่ไม่เราเราตีเสมอเลยนะเราจริงเลยนะ
อ่ามึงพูดเลยนะมึงพูดเลยนะ
เราแบบเบื่อแล้วคอนเทนต์ โอ้โห มันเริ่มเอาคอนเทนต์แล้ว
ก็มันนำสามลูกไงเหี้ย
นำ
ดูดิอ่า
เอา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 คอนเทนต์คอนเทนต์ไป
ออกตัวเลยเนี่ย
เออ
ลุดเล่นลุดเร็วลุดเร็ว
เออ
ยิง เออ
เออ
มันจะเขามันขอหยุดเกมเลยมันกดออกไปดิกดออกไปกดออกไป
เนี่ย ดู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 โดนยิง
กดออกไปกดออกไปเลยกดออกไปเลยกดออกไปเลย
โอ้โหงงดีไอ้สัตว์พอกูเอาจริงซะหน่อยไอ้เหี้ยแม่ เรียบร้อยงง
ว่าถ้าเป็นมึงว่ามึงยิงไม่เข้าอ่ะเมื่อกี้
ฟันฟันได้ ฟันได้เอ้ยอะไร ยิงไม่เข้าอะไรมั่ว
โอ้โหอีกสองลูกนะอีกสองลูก เฮ้ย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  กูตีเด้อ
ดูดูมันเล่นดูมันเล่นดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูต้องไปเล่นตาอื่นต่อมึงมาถ่วงทำควยอะไรเนี่ย กะจะให้กูเสียเวลากับมึงอย่างเดียวเลยไง
อ๋อ โอ้โหมึงดูดิมันกดวางเดียวเฮ้ยหลุดหลุด
อ๋อ
เออหลุดเลยโอ้โหเรียบร้อย ไอ้เฟอร์นันโดตอเรส ต่อไม้ปีอะไรวะ
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
เหี้ยต้องในใจคอนเทนต์ ไอ้เหี้ยตอเรสปีอะไรวะ
นี่อ่ะ
อ่าเหี้ยแม่งเล่นเป็นแม็กไกวก็ เล่นมั่งดิ
เอา
โอ้ยมึงกาไม่เอาชนะเลยมึงกาไม่เอาชนะเลยว่ะ
วิ่งไป
นี่ไง อ่ะ ชื่อเกือบ ลงดิ
ตัวไหนดีวะ
ไปโดนไฟ โอ้กดกูกดส่งรัวๆเลยนี่ไงเฟอร์นันโดต่อไม้ไหมเฮ้ย
โอ้ เอา เอา
เฮ้ย
ล้ำ ดูดูดู
เฮ้ยยังล็อกเป็นแม็กไกวเลยกูนึกภาพนั้นออกขึ้นมาเลยเฮ้ย นี่อ่ะล็อกหนึ่งที นี่อ่ะหลอกไปหนึ่งที
ไอ้เหี้ย
อีกทีนึงไปตบบนวิ่งไป
ไหน
เออนุ่มสกสุดบนไปเออ
ส่งเออ
โอ้โห
เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เอาไป ส่ง
โอ้โห
วิ่งแล้ว
โอ้โห
ล็อกก่อน
ยิงแล้วโอ้ ไม่มีคำมาล็อก
มีคำว่าไปเลย เหี้ยโอ้โหเหี้ยตอนนี้
โอ้ย สัตว์แม่งตัวมันเวอร์จังวะ
เหี้ยวิ่งหน้าด้านชิบหายเลย
อุ้ย บังจากตอนเล่นมัน
พันล้านต้องขายตัวอะไรอ่ะเอออยากได้ตัวเล่มเหมือนกันว่ะต้องจัดได้แหละ แทงดิแทงดิแทงดิ โอ้ย
<laughs> มันวิ่งไปไหน โอ้ย
อ๋อมันอาจจะเอาคอนมันจะเอาคอน
แหมเดี๋ยวได้ทีเอาใหญ่
มันคิดว่ามันเฟี้ยว
หืม
เฮ้ย
มุมเดิมๆพี่มันเล่นได้ไง
เอ้า
มันต้องเล่นส่งอีกขั้นแล้วแหละตอนนี้
ไม่มันเปิดอยู่
มันจะฝืนเล่นเหรอ จะฝืนเปิดเหรอฮะดูดิมันฝืนเห็นไหม ไหนวะ
นี่ไงวิ่งอยู่เนี่ย
นี่ไง
จ่ายก็ไปในดงตีนี่
แล้วมันมีอยู่ตัวเดียว
โอ้โห
มันยิงกูยังวะ
เชี่ยวมานี่นะมึงสนับมึงถนัดกี่เท้าเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
มึงดูที่ไอ้คนไอ้ยิงประตูมันดิขึ้นมาเป็นแผลไงสัส โอ้ตายห้าหนึ่งไป อิ่มอิ่มไปเลยสัสเอา เฮ้ย เสียบหนึ่งทีของแถม
โอ้ฟาว
ยังไงยังไง
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โอกาสยิงสองไอ้เหี้ย
เรายังตั้งอะไรไม่ได้ เราต้องสร้างความเชื่อใจให้กับทีมของพวกเรา